สบายดียามเศร้าๆเมื่อกี้ค่ะเฮาอยู่เฮือนนี่นะมาแต่ว่านนี้มาหอดกับคำเลยเลยบรายทายให้ทุกคนได้เบิ่งทางเขามากอ่ะแต่ตอนนี้เฮาสิกลับบัดนี้นะได้เข้ากับซีด้ยเมื่อได้บัดนี้มาหอดว่านนี่กับคำแม่กับแม่น้องายนส่ใช้เหมือนเดียยามองว่ ชิบะยาม่องอืมใส่เป็นอรู่ว่าม่องคะใส่เป็นอังีแิะมองมปลี่เป็นแหลอะไรเข้ากัใสิได้เมื่อนะปานี่เตรียมพ่อผู้จักเมื่อกันยื่เมื่อตลาด นคนกำลังดำหน้า อยู <laughs> <laughs> ่ๆพเจกได้มูหน่อยไปใส่เงินแล้วเขากัได้มาหอดตลาดนะบันนี้ตลาดเมืองสโซนซา้ลุกซาลมาหลอดตลาด

là ăn sữa nha trong một cái bè xoay xoay nè bỏ thơm để xong cặp xoay xoay là bỏ hai bò xoay xoay xoay

เลยจะยางละอันเท่าไรอันตัดเอาอันหนึ่งอันนี้เด้เอาอนนี้อันฮูฮูมูเด้เอาหมหนึงสื่อวัยยานหิวน้ำทางเมื่อเมือเมืองอัสพรท์มาช่งมาสินมายามแม่ Đây. Sao à, à. À. À, cái đây Sao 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 con Sao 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 สีเร์ได้ป่ะดิแตงโมก็ได้สือแตงโมมุกเด้ได้สอโซกุซงก็ใส่ใส่รอ้วับเตอรได้แหลอันนี้หกซีบอันนี้ลกใหญ่อันนี้ได้วาาวสาว์พันตเกาสิบแตงโมมาแสนหนึ่งนี่นะครับเ่เดียวนย่โยนโยนจะได้ชื่อดีกน้อยน่อยไหมเอ้ยชื่อมือนลำให่ มตามมาขนไปใสไปไ่แต่ป่า พนกระตุกแม่ตอนนี้ถาสมุกเขามาซืืออันนี้ได้ได้มองกับสมุกก็ได้ซืออ่ะแต่เขาก็สิได้เดินทางแล้วบัดนี้ เดือ่างเมื่อ,อน้ำมเนี่ยตามหามกลางคนตกตาหมกกระได้ขนมล้ายแหละกินหมเมื <laughs> นาา่นั่นแหไะกินไม่ครับจิได้คิกินไปแค่ส่วนนี้แหละผมว่ากับใจที่ติดตามและหับซ้อมกิน้นาขอบกันใหม่